เขายังบ้านเขาสั่ง
เดี๋ยวเราจะไปดูฟาร์มหนูกันนะคะ
เสื้อเฮ็ดโคนว่าอันเลี้ยง
อ๋อ ฟาร์มหนู
เพราะไม่อย่างนี้เขามักเลี้ยง
เป็นคนมักเลี้ยง เลี้ยงอันนั้นเลี้ยงอันนี้ เอาให้ยาย
เดี๋ยวเขาไปเปิดเอาหมอแบบนั้นเรื่องเด่นถ่ายรูป แป๊บเดียว
นี่โตแม่มันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะนี่เพิ่งออกลูกเป็นหนูแม่ลูกอ่อนค่ะ แม่พันธุ์แม่ลูกอ่อน ฟาร์มหนูของ น้องคนหูจักนะ เพิ่นก็เฮ็ดไว้บ่ได้เฮ็ดแบบ หลายแต่ว่าเฮ็ด ไว้หม้องอย่างละนิดละหน่อยเพิ่นก็จะมีฟาร์มหนูแหน่หนูขาวหนู อันนี้เพิ่นคือหนูหยัง <laughs> แล้วก็จะมีฟาร์มกบเลี้ยงไก่ไข่หลายอย่าง เพิ่นตกใจเรา
อิหยังมากมายเด้
นี่อันนี้คือแม่พันธุ์มันเบิดแม่นบ่ค่ะ
แม่
นี่มันพร้อมจะออกเป็นหนูแม่ลูกอ่อน
แม่น พวกนี้หนูแม่บ่ใหญ่แต่ว่า ลูกดก ลูกมันสิ6 7ตัว10ตัวพุ่นเด้
มันท้องแค่เดือนเดียว
แม่น
แล้วมันก็คลอด
แม่น คันข้อยรู้ว่าเลี้ยงหนูสิได้เงินไวแบบนี้บ่ แม่นี่แฮ่ง ลูก14ตัว เขาเอาลูกมัน
อันนี้ได้จักโตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกโต
นี่เขา จะเบิ่งแม่หน่อยๆนี่ เขาลูกมันไปแล้ว พุ่นเขาไปพุ่นแล้วลูกมัน มันก็มีขี่มือแล้วเก่าก่อน10ก่อนทำนี่แหละ
อันนี้คือมีแต่แม่พันธุ์มันบ่นี่ก็ต้องมีแม่พันธุ์นะ
แม่สองผูหนึ่งแม่สองผูหนึ่ง เบิดนี่เขาจังเบิดโลหนึ่งโลกว่าๆนี่แหละ
อ่า
มันนี่ก็เจ้าเลี้ยงแค่เจ้าคันสีเลี้ยงแค่สองชุดจังสีซะ
เอาจักสองชุดแบบนี้แม่นบ่คะ
แม่น ชุดหนึ่งเอาลูกน้อยไปชุดหนึ่งเอาอัน แม่มันพอมันแบบเอาเป็นนี่คือชุดนี่ก็เป็นสาวเป็นบ่าวอยู่นี่ เดี๋ยวนี่คืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ออกได้เลยนี่หนูมันสิได้10กว่ามื้อแล้วนี่
อืม
27มื้อก็เอาออกจากแม่ได้ มันเอาออกไปไว้แต่มันร่วมกันสมมุติมันรุ่นด้วยกันสองแม่นี่ตัวหนึ่ง
อืม
มันออกสองตัวมันละตายนั่นตัวนั้นมันใหญ่กว่าหมู่
ค่ะ
สมมุติว่ามี10ตัวเอาไปร่วมใส่กันเลยให้มันรุ่นด้วยกัน
ค่ะ
บัดนี้ก็เอาหัวอาหารใส่ขุนมันเลยข้าวเดียวใหญ่
อืม
บ่ได้นั่นเด้ อันนี้ก็แม่พันธุ์นี่ก็พร้อมจะออกลูกได้นี่ เดี๋ยวเบิ่งหนูหน่อยว่าจะว่า
อู้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ขี้แห้งค่ะข้อคุณแห้งไงค่ะ อันนี้ก็ใหญ่คือกัน
ถ้าสมมุติว่าเราไปแล้วบัดนี้มันออกลูกแล้วมันออกลูกแล้วเราต้องให้มันอยู่นำกันก่อนแล้วสักพักหนึ่งเราจั่งจับแยก
ให้มันเป็นเดือน
อืม
แดงจะไปกำเฟืองมาใส่กำเดียว บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเลยบัดนี้ก็เกลือธรรมดามันก็สิขุนของมันเอง
อืม
เฟืองของเขาก็เอาออกหมู่บ้านเด่น ช่วงมันออกลูกเขาจะเอาเฟืองใส่ให้มันเห็นออกเขาก่อนจะเอามาใส่มัน
ต้องเห็นมันคลอดลูกออกมาเป็นตัวแดงๆซะก่อนค่อยเอาเฟืองมาใส่
แม่น แม่น ช่วงนี้ก็ให้มันเปลี่ยนแบบนี้เราไว้เลย นี่
โอ้ย
มาไปเลี้ยงโลดบ่ได้นี่ดอก
อยากลองอยู่ อยากเลี้ยงลองเบิ่ง
นี่หนูเดือนกว่าเอาจะเบิ่งอีก
มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังมันเนาะก็แค่ทำความสะอาดคอกให้มันซื่อ
บ่ แม่น อีกเดือนหนึ่ง ก็คือได้ตัวละ100นี่120มีประมาณ
จักเดือนได้โตเท่านี้ค่ะ
เดือนกว่าเลยเนี่ย
อ๋อเดือน
ก็เอาออกมาจากแม่มันที่แม่อยู่สองตัวสุดๆอ่ะ
ค่ะ ถ้าเราปิดไว้จั่งซี้งูเงยหยังกับเขาบ่ได้ดอกเนาะ
บ่
ตัวน้อยน้อยจั่งซี้เดะ
บ่ใหญ่แบบนี้ได้แห้งโดดบ่ขึ้นเลย
บ่พวกคือจั่งสิมีงูเข้าอิหยังเข้าจั่งซี้เดะ
บ่
บ่ต้องย้านแม่นบ่
มีดอก พ่อนี่ก็หนูใหญ่คือกัน น่าจะตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
มันแม่นบ่อนี่บ่ว่าหวาน อันเมเปิดให้เบิ่งว่าบ่อใหญ่ ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่แม่ค่ะ
โนมอ่ะ นี่แหละ
อืม
ตัวใหญ่มีอีกตัวใหญ่ก็มี มันก็มีหลายชุดอยู่ตัวเมีย นี่แม่นี่หนู สองแม่ นี่มันออกรุ่นเดียวกันเขามาใส่
อาๆโตสูสีกัน
แม่น
เกลี่ยมื้อละเทื่อแค่นั้นก็ได้นะ
จะเบิ่งคือจังตัวไฟเขาเถอะนี่
อืม
อ้วนคักเลยมา เกลือมื้อละเทื่อ สมมุติว่าข่อยง่ายนี่ข่อยอยากมาทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ข่อยก็เติมใส่อีกก็ได้
อืม
แล้วบัดนี้อันถ้วยอันนี้กันจะเห็นบ่อยู่บ้านคำน้อย
ค่ะ
4อัน50บาทเขาขาย
อืม
บ่จำเป็นต้องไปอันนี้เลยบัดนี้เราก็หยิบเอาขึ้นมาล้างมาหยังได้เราเอาลงมันก็บ่ว่าสิโดดกัดเอาโลดเด้
ค่ะ
มันรู้ว่าเราเกลือมันแฮงบ่อันนี้เลย ตอนนั้นข่อยขาย2มื้อเบิดเลย
<coughs> นี่
นี่พวกเขากล้วยแบบนี้ ชุดละพันนะเขาขายกันนะ
อืม
นี่คือแม่สี่ผู้สองเลือกแล้วนี่มันเป็นหนูแม่งามแล้วนะ ของแม่อุ้ยตัวสองทอนี่เอาออกสอง ลูกมัน พอละแต่ละแม่บ่เป็น10 แม่หน่อยบ่ต้องสนใจแม่หน่อยไว้แต่อันนี้
อืม
ที่รู้
อยู่บ้านเขาก็จะบ่มีหัวคิด
เบิ่งเอาไปเอามามันเป็นหนูดอนนี่เจ้าขอไปเบิ่ง
ไปเลี้ยง นี่คือหนู2 เดือน
แม่น
ขนสีสังหลัง
คือหนูเขาเลือกแล้วว่ามันงามเดี๋ยวไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์เด้
อืม
คันคอยว่าลกคนขายกับเบิดเลยเด้อนี่
แม่ค้าบ่กล้าจับหนู
ขายดีเพียงดีขายดี นี่สมมุตินี่รุ่นนี้เด้เขาขาย120 บาทเขามาจับเอาเอง หมายถึงเจ้ามาสองตัวเขาก็บอกเลยว่าท่อนี่เอาเลย120ท่อไป
นี่แม่
เฮาสิเบิ่งจั่งใดว่าใดตัวเป็นตัวผู้ตัวแม่
แล้ว ก็เบิ่งออกตัว
คีบตัวใหญ่ก็ได้
หยิบตัวใหญ่มันเป็นสีงานตัวหน่อยอันนั้น
จ้ะ
บ่กล้าจับหนูเลย
มันลง
บ่กล้าคือกันแต่ว่าก็อยากเลี้ยงแต่ว่าถ้า
คือหนังสือกระจับมันสิไม่เฮ็ดอิหยังให้เจ้าได้
นี่ตัวผู้บ่แม่นี่
นี่ตัวแม่
อันนี้ตัวแม่
ตัวแม่มันสิมีอีกิมมันล่ะมีหูตะเปาะอยู่นี่เห็นมั้ย
อืมนี่คือตัวแม่
เออ ตัวผู้เดี๋ยวเขาจะขึ้นให้เบิ่ง ให้มันหนูเฮาบ่ได้บายคือมือเนี่ยบ่เพิ่นมาสิเป็นนี่ได้นี่ตัวผู้ นี่ตัวผู้ใครทำมันเห็นมั้ยนี่
โอ้มันจะเป็น
นี่
อืม
ไข่หำ
เออ แล้วมันก็ไม่รุ่นด้วยกันมันก็สิใหญ่เลื่อนกันคักเลย
ไปปิดไว้ทำละ
นี่แหละสองพอนี่เขาก็เขาคู่ไว้เลย อันพวกกุชุ่ม ลูกหลานอยู่บ้านโน่นเขาอยู่กุชุ่มเขาสิมาไป อยู่บ้านโน่นใส่งามเนี่ยเพราะมันมีแต่มีกุชุ่ม
อ๋อ
หัวเขาอยู่ใส่ตัวหนูบ่มี
อันว่ามีหยัง
เดี๋ยวจะเอาหนูหน่อย
อันนี้บ่ทันได้ปิด
มันว่าคือจังอันรุ่นที่เฮ็ดเดี๋ยวนี้น่ะ
ค่ะ
ขายหมู่บ้านกับมื้อเช้านี่ไปละ คันมีหนูน่ะมันบ่อืดผู้ซื้อ
อืม